วันนี้นะคะจะแชร์ ห้า นิสัยที่จะเปลี่ยนเราเนี่ยให้กลายเป็นผู้หญิงโชคดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าใครอยากที่จะเพิ่มนะนิสัยให้เรากลายเป็นคนที่พิเศษเหมือนกับว่าชีวิตที่มันอยู่ในคลื่นนะของคนที่โชคดีมากขึ้น คลื่นของพลังงานผู้หญิงหรือพลังงาน feminine มากขึ้นค่ะผู้ใหญ่ทุกคนลองเอา ห้า นิสัยเล็กๆเนี่ยไปใช้ในชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้เลยว่าคุณจะอยู่ในคลื่นของพลังงานผู้หญิง คลื่นของคนที่โชคดีมากขึ้น พลังงานความโชคดีเนี่ยตามติดทุกที่เลยค่ะ ก่อนที่ปุ๋ยนะคะจะพาทุกคนไปเปิดคลื่น <laughs> พลังงานผู้หญิงโชคดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยปุ๋ยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเวลาที่เราอ่ะเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ ตั้งใจทำงานตั้งใจใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยชีวิตเราอ่ะจะเร่งรีบ ชีวิตเราจะรู้สึกว่าเราช้าไม่ได้เลยอ่ะต้องไขว่คว้าความสำเร็จไขว่คว้าการเงินตลอด มันทำให้ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ อยู่ในโหมดการเร่งรีบ ไล่ล่า หรือแม้กระทั่งพยายามใช้กฎแรงดึงดูดแล้วอ่ะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราจะเป็นผู้หญิงที่ดึงดูด ผู้หญิงที่โชคดีอะมันคือการที่เราพัฒนาพลังงาน feminine energy พลังงานผู้หญิงให้เรากลายเป็นคนที่ช้าลงนะ มีความสุขได้มากขึ้น ไว้วางใจชีวิตได้มากขึ้นค่ะปุ๋ยอยากจะบอกความสำคัญกับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะว่า เวลาที่ผู้หญิงเรานะสามารถใช้ชีวิตได้ช้าลงอ่ะมันเป็น privilege มันเป็นสิทธิพิเศษของการที่เราจะแบบอยู่ในคลื่นของคนที่มั่งคั่งแล้วก็มีความสุขได้มากขึ้น เวลาที่เราช้าลงระบบการทำงานในร่างกายของเราจะผ่อนคลาย แล้วก็ไม่เข้าสู่โหมดของการดิ้นรน หรือว่า survival mode ไล่ล่าจนเกินไป แล้วเวลาที่เราอะช้าลงนะ เรากำลัง train ระบบประสาทของเรา nervous system ให้เรากลายเป็นคนที่อยู่ในโหมดที่ปลอดภัย โหมดที่เป็นที่รัก โหมดที่คู่ควรได้รับสิ่งดีๆค่ะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยปุ๋ยจะพาคุณเข้าสู่พลังงานของผู้หญิงโชคดี ความมี privilege ความพิเศษในชีวิตได้มากขึ้น ซึ่งเราทุกคนนะคะสามารถที่จะค่อยๆฝึกนะไปด้วยกันค่ะ นิสัยเล็กๆอย่างแรกนะคะ ที่จะเพิ่มพลังงานการเป็นผู้หญิงให้กับเราอะขั้นสุดเลยนะคะ เป็นแบบ top secret มากๆเลยนะ คือการที่จะใส่ใจอะค่ะกับ underwear แล้วก็ sleeping wear ของเรา หมายความว่าใส่ใจนะชุดชั้นในแล้วก็ชุดนอนของเราค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เล็กมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณนะเอาไปทำใช่ปะคุณจะดึงพลังงานการเป็นผู้หญิงอะความแบบเย้ายวนในชีวิต การที่คุณได้ connect กับการเป็นผู้หญิงไปอีกระดับหนึ่งทุกคนรู้ไหม เวลาที่เราเนี่ยนะคะทำงานหนักแล้วก็ใช้ชีวิตในโหมดของความไล่ล่าเร่งรีบอย่างเงี้ย เราจะเป็นคนที่ใส่อะไรก็ใส่ดอกใช่ปะ หมายความว่าเราอาจจะใส่ชุดนอนหมีอะไรเงี้ยนอนไม่เป็นไรนะมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยหรือเราอาจจะใส่ชุดนอนที่แบบเฮ้ยเราใส่มาแล้วห้าปีอ่ะดูออกปะเราไม่ได้เปลี่ยนเลยปุ๋ยเคยเป็นคนคนนั้น ทีนี้เนี่ยพอเราอยากจะดึงพลังงานผู้หญิงใช่ปะ อย่างที่ปุ๋ยบอกนะคะ มันคือสิ่งเล็กๆ มันคือเรื่องเล็กๆ มันคือรายละเอียดเล็กๆ ยิบย่อย ที่เราจะต้องนะคะ ให้ตัวเราอะได้เข้าไปสัมผัสพลังงานการเป็นผู้หญิง หรือว่าปลุกคลื่นนะคะ การเป็นผู้หญิงในตัวเรามากขึ้นค่ะ การที่เราอะค่ะใส่ใจชุดชั้นในของเรานะ ใส่ใจตัวเองอย่างดีอะมันเป็นการบอกจิตใต้สำนึกอะค่ะ บอกตัวเราว่าเราอะดูแลตัวเองอย่างดี เราอะ treat ตัวเองด้วยแบบความดีงามที่สุดอะสิ่งนี้จะทำให้ผู้หญิงอะกลายเป็นคนที่มั่นใจจากภายใน ไปเจอลูกค้าไปปิดดีลอะไรเงี้ยทำธุรกิจอะไรอะก็แบบส่งมันมาจากข้างในอะจะดึงพลังงานการเป็นผู้หญิงของตัวเอง สมมติว่าคุณนะคะยังไม่มีแฟนใช่ปะก็อย่าลืมที่จะเตรียมชุดที่แบบมันดึงพลังงานการเป็นผู้หญิงของคุณออกมา อย่างเช่นคุณอาจจะแบบลองที่จะใส่แบบชุดนอนที่แบบมันเซ็กซี่ที่แบบชีวิตการทำงานของเราเนี่ยมันไม่เคยได้สัมผัสความเซ็กซี่หรอกใช่ปะแต่ว่าลองใส่ดูนะจ๊ะหรือใครแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วปุ๋ยว่านะคะการที่เราเป็นผู้หญิงที่ตอนนอนก็ยังดูแลตัวเองอะมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีพลังงานผู้หญิงอะมากๆเลยปุ๋ยอยากให้ทุกคนนะได้ลองที่จะไปปลุกพลังงานผู้หญิงนะคะในเรื่องเล็กๆที่เราทุกคนสามารถทำได้ไปด้วยกันค่ะนิสัยที่สองเล็กๆนะคะที่มันจะปลุกความเป็นผู้หญิงในตัวคุณก็คือกลิ่นปุ้ยอยากบอกนะคะว่าพลังงานผู้หญิงเนี่ยทำงานกับ sensation หรือว่าทำงานกับประสาทสัมผัสกลิ่นเป็นหนึ่งในการปลุกพลังงานการเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วกลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มันทรงอิทธิพลแบบมากๆเลยนะปุ้ยเคยเรียนศาสตร์ที่เป็น aromatherapy หรือว่าการใช้น้ำมันหอมระเหยอะกลิ่นน่ะมันช่วยในการบำบัดในการ healing จิตใจอย่างเวลาที่เราเนี่ยไปตามโรงแรมที่แบบมันดังๆโรงแรมหรูหราเนี่ยเขาจะมีกลิ่นโดยเฉพาะโรงแรมนั้นๆเพราะว่ากลิ่นสามารถทำให้เราจดจำสถานที่นั้นๆได้กลิ่นนะคะทำงานกับสมองและส่วนที่ชื่อว่าลิมบิกเป็นส่วนที่แบบว่าดึงความทรงจำออกมาหลายๆครั้งเวลาที่เราได้กลิ่นเช่นกลิ่นผ้าอะไรเงี้ยเราคิดถึงที่บ้านเคยเป็นไหมหรือบางครั้งเราได้กลิ่นน้ำหอมที่แบบเฮ้ยอันนี้แฟนเก่าเราใช้อ่ะใครเดินผ่านไม่รู้อะแต่ฉันคิดถึงแฟนเก่าฉะนั้นนะคะกลิ่นนะจึงเป็นตัวที่ปลุกพลังงานผู้หญิงหรือว่าปลุกความเป็นตัวตนของเรามาได้ผู้อยากให้ผู้หญิงที่แบบอาจจะทำงานหนักหรือว่าใช้ชีวิตที่มันหนักเนี่ยแล้วอยากจะเติมพลังงานการเป็นผู้หญิงให้ตัวเองอะลองที่จะหาน้ำหอมสักขวดที่คุณแบบรู้สึกชอบรู้สึก connect รู้สึกมันเชื่อมโยงกับการเป็นตัวเองดูอะน้ำหอมทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้คุณนะคะสามารถเป็นคนที่แบบว่าเป็นที่น่าจดจำได้อะมากๆเลยอย่างเช่นฉีดน้ำหอมไปเดทก็เลือกให้มันแบบถูกกลิ่นเนอะใช่ปะหรือว่าจะฉีดน้ำหอมมาไปทำงานนะมันก็อีกกลิ่นหนึ่งตัวปุ๋ยนะคะก็จะมีน้ำหอมหลายๆกลิ่นที่ปุ๋ยใช้แล้วแต่อารมณ์และแล้วแต่โอกาสกลิ่นที่ปุ๋ยเนี่ยใช้บ่อยมากๆนะคะก็คือตัวนี้นะเผื่อใครอยากได้แกแต่ว่ามันเพิ่งหมดไปหรือว่านะคะปุ๋ยก็จะมีกลิ่นที่แบบเวลาที่ปุ๋ยอยากรู้สึกปลุกความหวานน่ะปุ๋ยก็จะใช้ตัวนี้นะคะ มันก็ช่วยให้ปุ๋ยอะรู้สึกแบบเออเราแบบเป็นสาวหวานขึ้นมาน่ะนึกออกใช่ไหมการที่เราอะใช้กลิ่นในการดึงการเป็นผู้หญิงของเราอะมันจะเหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีมิติมากขึ้นบางกลิ่นดึงความเซ็กซี่ออกมาจากตัวเรามันดึงอะทำไงดีบางกลิ่นนะคะดึงความอ่อนหวานความน่ารักออกมาจากตัวเราบางกลิ่นทำให้เราอะรู้สึกถึงความสำเร็จกลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำงานกับสมองโดยตรงค่ะคุณสามารถที่จะเห็นตัวเองแบบใหม่ได้เวลาที่คุณได้เปลี่ยนการใช้กลิ่นน่ะไปตามโอกาสต่างๆนะปุ๋ยอยากให้คุณได้ลองดูอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ปุ๋ยถือว่ามันเป็น privilege ของการเป็นผู้หญิงหรือว่าสิทธิพิเศษในการที่เราอ่ะจะใช้ชีวิตที่มันช้าลงแล้วก็มีความสุขได้มากขึ้นเนี่ยคือกลิ่นต่างๆที่เราใช้ในบ้านอย่างเช่นตัวปุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่จะจุดนะน้ำมันหอมระเหยหรือว่าอโรมาเทอราปีอ่ะอยู่ในบ้านตลอดเวลาปุ๋ยคิดว่าแบบการทำให้บ้านเรามีกลิ่นหอมอ่ะมันคือบ้านที่แบบมีสุขภาพจิตที่ดีดูออกใช่ปะฉะนั้นเนี่ยนะคะเวลาที่แบบสามีปุ๋ยเดินเข้ามาในบ้านน่ะมันจะมีกลิ่นหอมเสมอห้องนอนปุ๋ยอย่างเงี้ยปุ๋ยก็จะมี signature หรือว่ามีกลิ่นเฉพาะของมันอย่างถ้าเกิดทุกคนดูตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นแบบอโรมาเทอราปีที่ปุ๋ยแบบสั่งมาจากอเมริกาแล้วก็ใช้มาประมาณห้าปีคือสั่งเรื่อยๆอ่ะทำให้ห้องอ่ะมีกลิ่นอยู่เสมอใช่นะคะปุ๋ยอยากชวนคุณนะว่าการที่เราอ่ะใส่ใจนะกลิ่นเล็กๆในชีวิตของเรานะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวเรากลิ่นสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเราเป็นสิ่งเล็กๆนะคะเป็นผู้หญิงที่ปรับเปลี่ยนเล็กๆอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่อยู่ในคลื่นที่มีความสุขมากขึ้นนิสัยที่สามนะคะเล็กๆเลยที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงมากขึ้นจูนกับพลังงานผู้หญิงได้ดีขึ้นคือการที่จะใช้แสงไฟอ่ะไฟนีออนน่ะให้น้อยลงแล้วก็นะคะลองที่จะให้ตัวเองอ่ะจุดเทียนนะคะหรือว่าอยู่ในแสงเทียนมากขึ้นทุกคนรู้ไหมคะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆแล้วก็อยากที่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วอะค่ะที่เรามีอาการนอนไม่หลับนะเครียดแล้วก็รู้สึกแบบทุกอย่างมันตื่นตัวตลอดเวลาต้องอยู่ในโหมดไล่ล่าต่างๆอะเพราะว่าชีวิตเราอะค่ะถูกนะทำให้กดดันนะหรือว่าทำงานตลอดเวลาด้วยแสงสีฟ้าทุกคนแสงสีฟ้าหรือว่า blue light อย่างโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่มี blue light หรือว่าแสงสีฟ้าตลอดเวลาเลยเวลาที่เรานะคะเล่นมือถือตั้งแต่เช้าจนแบบจดเย็นจนแบบเข้านอนแล้วก็อยู่บนเตียงด้วยเนี่ยมันทำให้เราอะค่ะมีระบบประสาทที่ตื่นตัวแล้วก็นอนไม่หลับธรรมชาติของมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะต้องถูกควบคุมถูกใช้แสงสีฟ้าตลอดเวลาผู้ใหญ่ทุกคนได้นึกถึงนะแสงของพระอาทิตย์ที่ว่านะจะขึ้นในตอนเช้าเป็นแสงสีส้มเนาะใช่ไหมคะแล้วพอเที่ยงเที่ยงเนี่ยจะเริ่มเป็นแสงสีฟ้าแล้วค่อยๆนะคะกลับไปเป็นสีส้มใหม่ฉะนั้นนะคะวงจรชีวิตที่มันสุขภาพดีวงจรชีวิตที่อยู่ในพลังงานผู้หญิงที่สมดุลน่ะคือเรียนรู้ที่ใช้ชีวิตน่ะตามแสงด้วยสิ่งที่ปุ๋ยได้ทำให้กับตัวเองที่แบบเพิ่มพลังงานผู้หญิงโรแมนติกให้กับชีวิตเนี่ยคือปุ๋ย จะใช้การจุดเทียนน่ะแทนการใช้ไฟฟ้า การที่เราได้มีช่วงเวลาของการจุดเทียนบ้างอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะผ่อนคลาย คุณจะรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันช้าลงอ่ะลองที่จะใช้เทียนในชีวิตประจำวันมากขึ้น อาจจะเป็นตอนเช้านะคะ ที่คุณรู้สึกว่าฟ้ามันยังไม่สว่าง แต่คุณแบบตื่นเช้ามาชงกาแฟอย่างนี้ก็ลองจุดเทียนดู หรือว่าก่อนนอนคุณอยากให้ตัวเองกลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งให้ตัวเองอะค่ะได้อยู่ในแสงสีส้มธรรมชาติของเทียน เรามีชีวิตที่ช้าได้ เรามีชีวิตที่ก่อนนอนนะสุขสงบได้ มันเป็นการบอกจิตใต้สำนึกของเราเราไม่ต้องเร่งรีบ เราไม่ต้องไล่ล่า เราคือผู้หญิงที่โชคดีค่ะ และนี่คือการที่คุณน่ะจะทำสิ่งเล็กๆ แต่ว่าเปลี่ยนชีวิตให้เราอะกลายเป็นคนที่แบบมีความสุขแบบมหาศาลค่ะนิสัยเล็กๆที่สี่นะคะที่ปุ๋ยว่าคุณจะแบบได้พัฒนาพลังงานผู้หญิง หรือว่าพลังงาน feminine ในตัวคุณมากๆเลยอะมันเล็กมากเลยนะ คือการปลูกต้นไม้คุณ เฮ้ยมันเกี่ยวยังไงอะพลังงานผู้หญิงเนี่ยเป็นพลังงานที่เรียกว่า nurturing การเลี้ยงดูหรือว่าเติบใหญ่ อย่างเช่นนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น เวลาที่มีลูกนะคะ หรือว่าแบบต้องเลี้ยงแบบสิ่งมีชีวิตสักอย่างขึ้นมา เนี่ยคือพลังงานผู้หญิง พลังงานแม่ พลังงานแบบ mother เราคือพลังงานของการแบบอุ้มชูดูแลเวลาที่เราอยากพัฒนาพลังงานผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าฉันต้องทำอะไรบ้างให้ฉันแบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย แต่มันคือการที่เราอะค่ะ enjoy หรือว่ามีความสุขกับการเลี้ยงดูสิ่งเล็กๆอะให้มันก่อเกิดขึ้นมา ปุ๋ยก็จะมีต้นไม้คุณนะคะ อยู่ที่ระเบียงเป็นดอกไม้เล็กๆอะแล้วปุ๋ยจะแบบชื่นชมอ่ะแล้วก็เลี้ยงดูเขาว่าทุกวัน เวลาที่ปุ๋ยได้เห็นว่าวันนี้ดอกไม้ที่ปุ๋ยอ่ะกำลังเลี้ยงอ่ะเขาได้เบิกบานเขาได้แบบเฮ้ยแบบเติบโตอ่ะมันจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ privilege ของชีวิตน่ะเรามีเวลาปลูกต้นไม้นึกออกใช่ปะปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้ลองที่จะหาเวลานะที่จะเลี้ยงดูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะถ้ากุหลาบไม่รอดอะไรเงี้ยก็พลูด่างก็ได้นึกออกใช่ปะลองเลี้ยงดูมันจะดึงพลังงานการแบบดูแลคนอื่นในตัวเราขึ้นมามันจะเป็นการสอนเรามากๆเลยว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมให้ต้นไม้เนี่ยโตในวันที่เราอยากให้โตได้ให้ดอกไม้เนี่ยมันบานในเวลาที่เราแบบอยากให้มันบานได้การที่เราอะสามารถที่จะอดทนรอดูบางสิ่งบางอย่างเติบโตได้เราจะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเราจะอยู่ในกระบวนการการเลี้ยงดูวันต่อวันได้มากขึ้นมันเป็นนิสัยเล็กๆเป็น top secret ที่ทำให้คุณสามารถเข้าสู่พลังงานผู้หญิงหรือว่าพลังงาน feminine ของคุณได้ดีขึ้นค่ะอย่างที่ห้านะคะที่ช่วยดึงพลังงานผู้หญิงมาให้กับทุกๆคนเลยอ่ะเป็นสิ่งที่ปุ๋ยได้ฝึกทำในปีนี้เมื่อก่อนเนี่ยปุ๋ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไล่ล่าความสำเร็จหมายความว่าฉันอยากสำเร็จฉันอยากรวยที่จะแบบเป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังอยากเป็นนะแต่ว่านะคะปุ๋ยได้ถามตัวเองอะว่าถ้าเราเป็นเศรษฐีจริงๆหรือว่าเราเป็นผู้หญิงที่ชิลแล้วก็สบายแล้วก็สำเร็จจริงๆอะเราคงไม่หมกมุ่นทำงานทั้งวันนึกออกใช่ปะเราไม่อยากเห็นเราเป็นผู้หญิงที่สำเร็จแต่ว่าทำงานหนักสำเร็จแต่ว่าสุขภาพเราพังสำเร็จแต่เราไม่มีความสุขใช่นะคะปุ๋ยได้หย่อนนิสัยของการเป็นผู้หญิงหรือพลังงาน feminine เนี่ยเข้าไปในชีวิตประจำวันอยู่เสมอค่ะ สิ่งหนึ่งนะปุ๋ยจะทำแล้วก็เพิ่มพลังงานผู้หญิงเนี่ยมากๆเลย คือการร้องเพลง คุณรู้ไหมว่าการร้องเพลงนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบเปิดฐานพลังงานการเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเลย ผู้หญิงทำงานหนักอะค่ะจะมีความเครียด แล้วก็มีความจริงจังกับชีวิต คิ้วเนี่ยผูกกันเป็นโบเนอะใช่ไหมจ๊ะจะไม่นะคะปล่อยให้ตัวเองมีความสุข relax หรือว่า enjoy ให้มันแบบไหลลื่นในพลังงานของผู้หญิง การที่เรานะคะได้ลองนะที่จะฝึกร้องเพลงนะ ไม่ต้องเอาเป็นคนเก่งแบบหรือร้องเพราะอะแต่ว่าร้องเพราะว่ามันผ่อนคลายอะร้องเพราะมัน joy อะเนี่ยคือพลังงานของผู้หญิง ปุ๋ยนะคะจะเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเช้ามาแล้วร้องเพลง ปุ๋ยอยากบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตปุ๋ยมาก ปุ๋ยกลายเป็นคนที่แบบมีความสุขง่าย แล้วก็ enjoy ชีวิตมากๆเลย ปุ๋ยอยากจะร้องเพลงนะคะ อย่างแรกในยามเช้า <laughs> คือการร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ปุ๋ยเป็นคริสเตียนไง ปุ๋ยก็จะร้องเพลงประมาณ สองสาม เพลงร้องที่ไรก็จะแบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ยซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าจริงๆอะมันทำให้ปุ๋ยตื่นเช้ามาแล้วเป็นคนที่ grateful หรือว่ารู้สึกขอบคุณพระเจ้า รู้สึกขอบคุณชีวิต รู้สึกขอบคุณความโชคดีที่ฉันมีอะถ้าคุณนะคะไม่ได้ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าแบบปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะใช้เวลาช่วงเช้านะคะ ตอนที่คุณอาบน้ำอ่ะเปิดเพลงที่คุณชอบ แล้วก็แบบเปล่งเสียงร้องเพลงออกมา หรือว่าเวลาที่ขับรถแล้วคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณอาจจะแบบเปิดเพลงที่ฉันชอบอ่ะแล้วก็ร้องเพลงออกมา การร้องเพลงนะคะจะช่วยให้เราอ่ะปลดปล่อยความเครียด ปลดปล่อยความกังวลใจนะทำให้เราอยู่ในคลื่นสูง แล้วก็โชคดีตลอดทั้งวันค่ะ คุณไปปิดงานลูกค้านะคะ คุณไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปเดทอะไรอย่างเงี้ย คุณกลายเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ น่ารัก และการร้องเพลงนะคะ มันทำให้สารแห่งความสุขแอนโดรฟินของเราอะหลั่งดีมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นนะคะนี่คือนิสัยเล็กๆ ที่ทำให้เราอะเป็นพลังงานผู้หญิงมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วทุกคนนะคะก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกันค่ะ ปุ๋ยหวังนะคะว่านิสัยเล็กๆ เหล่านี้ค่ะจะช่วยคุณได้พัฒนาพลังงานผู้หญิงที่ทั้งมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าพลังงานผู้หญิงอ่ะมันไม่ใช่การที่เราต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ พยายามอยากให้คนทั้งโลกเห็น แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่เราจะสามารถใส่เข้าไปในชีวิตของเรา ให้เราเป็นผู้หญิงได้มากขึ้น มีความสุขได้มากขึ้น และทำให้เราอะค่ะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ ใครอยากทำคลิปพลังงานผู้หญิงอีกนะ คอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะ เดี๋ยวปุ๋ยจะมาทำอีกค่ะ ส่วนใครนะคะอยากที่จะพัฒนาพลังงานผู้หญิงมากขึ้น อยากกลับมาช้าลงนะ อยากกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองค่ะ ปุ๋ยมี worksheet แจกฟรีที่เราจะเข้าไปนะระบายสีนะคะ เขียนขอบคุณแล้วก็ฟังเพลงสบายๆให้กับทุกคนค่ะ สามารถนะคะทักหาได้ที่ แอทโค้ชปุ๋ยนะคะ พิมพ์คำว่าเบาทีมงานปุ๋ยนะคะ จะส่งให้ทุกๆคนเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ ไว้เจอกันจ้ะ